สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง และเพื่อนๆทุกๆคน ท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะ ไก่ขันบ้านทุ่งเด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้ไก่ขันสิพาทุกๆคนมาเที่ยวบ้านนาเนาะค่ะ เป็นบ้านนอกเนาะค่ะ มาเที่ยวบ้านนากับกระท่อมน้อยหลังหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง นี่เนาะค่ะ เป็นกระท่อมน้อยปลายนาเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดกระท่อมไว้ แล้วก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหยังไปนำเนาะค่ะพี่น้อง อยู่แบบสันโดษเนาะค่ะ อยู่แบบ อยู่แบบตัวคนเดียวนะคะนี่นะ มาเบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะเนี่ย ช่วงนี้กำลังดำนาเนาะค่ะพี่น้อง เป็นหน้าวานเนาะค่ะ เป็นบรรยากาศบ้านนอกอีหลีค่ะ บ้านเดี่ยวๆนี่ค่ะ เป็นกระท่อมน้อยเนาะค่ะ เป็นกระท่อมไปหน้าเนาะ รังผึ้ง รังแตนเนาะค่ะเนี่ย เพิ่นก็เอามาประดับบ้านเนาะ ดูบรรยากาศรอบนอกเนาะค่ะเนี่ย เป็นไม้ไผ่เนาะค่ะพี่น้อง ไม้ไผ่สานขัดแตะเนาะค่ะเนี่ย เฮ็ดขึ้นมาง่ายๆเนาะค่ะพี่น้อง ง่ายๆ ไม่ไม่ไม่ได้มากเรื่องนะ หนึ่งห้องนอนเนาะค่ะ เฮ็ดไว้กลางทุ่งนานี่ล่ะ เวลา เวลามาพักพิงเนาะค่ะ เวลาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ได้พักพิงเนาะค่ะ ได้นอนเล่นได้พักพิงเนาะ นี่เนาะ มีเปลพร้อมเนาะค่ะเนี่ย มีเปลอยู่ริมสระน้ำนะคะ บรรยากาศรอบนอกก็สิเป็นทุ่งนาเนาะค่ะพี่น้อง กระท่อมหลังนี้เนี่ยเฮ็ดประมาณ สี่หมื่นบาทเนาะ อันนี้คุยกับเจ้าของบ้านเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง เป็นบ้านหลังเล็กๆนะคะ น่าอยู่มากๆ บรรยากาศร่มรื่นด้วย สำหรับไอเดียการทำบ้านทำกระท่อมน้อยปลายนาเนาะค่ะพี่น้องก็ ถ่ายคลิปมาให้เบิ่งเนาะค่ะเพื่อผู้ใดชอบเนาะค่ะ ที่สนใจ สิเฮ็ดกระท่อมน้อย กลางทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะค่ะ ก็นี่ก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งเนาะค่ะที่นำเสนอให้เบิ่งเนาะ สำหรับคนที่รักสันโดษนะคะ บ่ต้องวุ่นวายกับไผเนาะค่ะพี่น้อง เป็นบ้านหลังเล็กๆนะคะแต่ก็น่าอยู่ เพิ่นก็สิเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไปนำเนาะค่ะพี่น้องเลี้ยงไก่ไปนำเนาะ นี่นะ ลูกไก่เนาะแล่นเล่นเต็มอยู่ พอแต่หน้าแล้งหน้าหนึ่งมานะเพิ่นก็สิปลูกหอมปลูกกระเทียมเนาะค่ะสำหรับ สำหรับชีวิตคนอยู่บ้านเนาะค่ะบ้านนอกเฮานี่เนาะ นี่คือบรรยากาศยามมื้อเช้าเด้อค่ะนี่นะ แสงอาทิตย์ส่องลำไรนะคะพี่น้อง ดูบรรยากาศเนาะ น่าอยู่มากๆเลยนะคะ คลิปนี้ก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องสำหรับผู้ใดที่ ที่คิดที่จะทำบ้านน้อยนะคะบ้านน้อยสวนพอเพียงเนาะค่ะพี่น้อง บ้านหลังนี้ก็สามารถเป็นไอเดียให้ได้อีกคลิปหนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง หนึ่งห้องนอนเนาะค่ะ นี่เนาะเพิ่นเลี้ยงไก่ไว้นำเนาะค่ะเนี่ยนะมาเบิ่งคอกไก่เนาะ มีรังไข่มีหยังนำพร้อมเลยนั่น มีตะกร้าให้ไข่เนาะค่ะพี่น้อง ไก่เพิ่นก็เลี้ยงไว้หลายโตอยู่เนาะค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็ตัวน้อยตัวน้อยนี่สิออกมาแล่นเล่นข้างนอกเนาะค่ะนี่นะ คันตัวน้อยเพิ่นลอดคอกได้เนาะเพิ่นสิออกมาแล่นเล่นข้างนอกเนาะค่ะ คอกนี่ก็สิขังไว้แต่ตัวใหญ่เนาะ นี่เนาะค่ะบรรยากาศ บรรยากาศบ้านนอกอีหลีค่ะ บ้านนอกของนาอีหลี สำหรับ กระท่อมน้อยหลังนี้เนาะค่ะกระท่อมปลายนาหลังนี้เนาะ Kaikhan Banthung นี่กลับบ้านนอกเนาะค่ะช่วงเป็นช่วงที่ Kaikhan Banthung กลับบ้านนอกเนาะ ก็เลยได้ถ่ายคลิปมาให้เบิ่งเนาะค่ะ เป็นชีวิตของคนบ้านนาเฮาเนาะเพิ่นมาอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นก็เลยได้มาปลูกกระท่อมน้อยจั่งซี้ไว้เนาะ กระท่อมน้อยปลายนาหลังนี้เนาะ เฮาก็มาใช้ชีวิตอยู่นี่เนาะค่ะพี่น้อง หุงข้าวหุงน้ำกินอยู่นี่แหละแต่ว่าถ้าเป็นว่าอันนี้ก็หุงฟืนเอาเนาะ ถ้าเป็นอยู่บ้านนอกจั่งซี้เฮาเพิ่นสิหุงฟืนเอาเนาะ นี่เนาะค่ะเป เป็นเปนอนเนาะค่ะริมสระน้ำ ก็ได้บรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งนะคะ ร่มรื่นมากๆด้วย สดชื่นร่มรื่นมากๆเลย เป็น เป็นบรรยากาศบ้านนาเนาะค่ะพี่น้อง ช่วงเช้าๆนะคะประมาณ เจ็ดแปดโมงนี่เนาะ ก็ขอบคุณทุกๆคนเด้อค่ะที่เข้ามา เบิ่งคลิป Kaikhan Banthung เนาะค่ะขอบคุณทุกๆคน ที่ให้การสนับสนุนขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกความไว้วางใจนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาเบิ่งบรรยากาศบ้านนาของบ้านน้อยหลังนี้เลยเนาะค่ะ เป็นกระท่อมน้อยปลายนาเนาะค่ะพี่น้อง เป็นอีกคลิปหนึ่งที่นำเสนอนะคะสำหรับงบประมาณหลักหมื่นสำหรับคนที่คิดจะทำบ้าน กระท่อมน้อยปลายนาเนาะค่ะ ไม่ได้แพงมากนะคะ งบประมาณหลักหมื่นนะคะเนี่ยสี่หมื่นบาทเนาะเพิ่นเฮ็ด เดี๋ยวเรามาเบิ่งบรรยากาศรอบนอกกันเลยเนาะค่ะพี่น้อง เป็นบรรยากาศที่ ในเมืองไม่มีนะคะหาดูไม่ได้นะ ก็เลยได้เก็บภาพบรรยากาศบ้านนอกมาให้ดูเนาะค่ะพี่น้อง เราก็ไปเบิ่งกันเนาะค่ะ